วันนี้เราจะมาพูดถึงการส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะครับ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Colonoscopy การตรวจวินิจฉัยด้วยการส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะครับทำให้แพทย์ตรวจวินิจฉัยความผิดปกติของผนังลำไส้ใหญ่ด้านในได้นะครับ การตรวจมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ อาทิการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ในผู้ป่วยที่ไม่มีอาการ หรือที่เรียกว่า screening test นะครับ การตรวจหาเนื้องอกหรือมะเร็งระยะเริ่มต้น หรือการตรวจในผู้ป่วยที่ปวดท้องที่หาสาเหตุยังไม่ได้นะครับ หรือในผู้ป่วยที่มีปัญหาการขับถ่ายเช่น ท้องผูก หรือท้องเสียเรื้อรัง และการถ่ายผิดปกติอื่นๆนะครับ เช่นถ่ายเป็นเลือดเป็นต้น การตรวจนี้สามารถทำให้แพทย์เนี่ยทราบถึงความผิดปกติต่างๆ ในลำไส้ใหญ่เช่น การอักเสบ การติดเชื้อ การเกิดแผลนะครับ และความผิดปกติของกระเปาะในลำไส้ใหญ่ ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า diverticulosis หรือ diverticula นะครับ การตีบตันของลำไส้ใหญ่ หรือเนื้องอกในลำไส้ใหญ่ก็สามารถจะวินิจฉัยด้วยวิธีนี้ได้เช่นกัน หรือแม้กระทั่งมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ การตรวจเนี่ยเราจะใช้กล้อง endoscopy ซึ่งเป็นกล้องขนาดเล็กนะครับ นิ่มแต่ยาว สามารถบังคับทิศทางในส่วนปลายกล้องได้นะครับทำให้เราสามารถเห็นภาพจากจอวิดีทัศน์ได้อย่างชัดเจน กระบวนการตรวจทั้งหมดจะทำในขณะที่ผู้ป่วยหลับด้วยยานอนหลับชนิดฉีดนะครับ และทำให้ผู้ป่วยไม่มีความเจ็บปวดใดๆ ในบางกรณีนะครับที่พบสิ่งผิดปกติแพทย์สามารถเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อในส่วนที่ผิดปกติไปตรวจเพิ่มเติม และกรณีที่พบเนื้องอกก็อาจจะสามารถตัดออกมาเป็นชิ้นเลยนะครับ ทั้งหมดในการรักษาไปในคราวเดียวกันได้ หลังจากเสร็จสิ้นการตรวจแล้วนะครับ ผู้ป่วยจะค่อยๆตื่นและอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์พยาบาล ในห้องพักฟื้นเป็นเวลาประมาณ สอง ชั่วโมง และถ้าผู้ป่วยไม่มีอาการผิดปกติก็สามารถเดินทางกลับบ้านได้โดยไม่ต้องค้างคืนในโรงพยาบาลนะครับ